ดวงกำลังขึ้น เอ่อจะงวดแล้วก็แม่
หางวดแล้วเด่น
ห้างวดติด
แต่ว่าสิเอาหมดปี
อืม
หมายความว่าปีนี้แม่สิถึกหมดปีบ่
สิเอาสิเอาหมดปีคือว่าสิเอาหมดปีที่ขอเพิ่น
เพิ่นมาบอกบ่แม่
ขอเพิ่น
ขอ
ปีนี้เสียทั้งปีแม่ว่า
เอาทั้งปีก็หันอันอยากได้ก็ซื้อเขาเจ้าโซกันเด้นี่
แม่น แม่คือบ่เอา ฮะ
อืม
อันเขาเจ้าโซกันผีน่ะอยันยันคือว่าบ่มีหน้าเฮาเด้บ่บ่ให้จักหน้าเด้
ผีโซกัน ผีโซกัน
เออ เขาเจ้าสิโซกันมา
เพิ่นว่าจังไดแม่
จับเลขเลี้ยงใส่กันผู้เฒ่านี่เอ้า
ค่ะ
ลัทธิเฮาว่าเอาคือมาบอกตองวดเลขออกเมื่อวานนี่ข่อยว่าจัง
ค่ะ
เป็นเสียงผู้เฒ่าโซกันมาติแม่
แม่ผู้เฒ่าเขาเลี้ยงเลขกัน เขาสิซื้อเลขอีกเขาบอกเลขกัน
อืม
อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่
ไปดอนตะปู
เมียนี่มาไหนน้ำกันสองงวดเท่านั้นเด้
ไปดอนตะปูได้เลขเลข
น้องข่อยได้หา
ห้า
หางวดติดแล้วติแม่
ห้าแปดเจ็ดโอ้
จ้าหางวด
ยมันซื้อเบิดตลอด
ฝัน อย่างเดียว
ฝันอย่างเดียวแต่ว่าได้พระเจ้าได้ร่ำหลายอยู่ตัวแต่สุดกับงวดนี้เพิ่นบ่ตามน้ำพระเจ้าบ่ตามพระเจ้าว่ามันได้หลายงวดแล้ว
อ่าโอ
มันสิบ่เข้าข่อยได้ซื้อผู้เดียวข่อยยายดีก็ได้เอาไปเสี่ยงเบิ่งฝันว่าเขาเจ้าเอาเนื้อเข้าบ้านนั่นล่ะ
้
อืมเขาแบ่งใจเนาะ
ผู้เฒ่าว่ามีเงินหลายเดิบ่ได้กินได้ทานหน้าบ้านเฮานี่ล่ะเพิ่น
ฝันว่าจังใดแม่คือได้เลขเจ็ดเก้างวดที่ผ่านมา
อ๋อฝันว่าได้เงินเก่า
อืม
ได้เงินเก่าแม่นสิได้ออกเก็ดเก่าบ่แม่ยายดีว่าโสกัน
ค่ะ
ทางๆเพิ่นไปตีเหรียญพู้นเด้เหรียญเก่าเก่าบัดมันอยู่ไกลกันกับอันเฮ็ดตังเนาะ
ค่ะแม่
ซั้นแม่นเจ้ามายามมื้อเช้านี่บ่เพิ่นเอาทองใส่ให้นิ้วนะนิ้วนิ้วกลาง
อืม
คันผู้ยังคนนี่ถูกหลายเดะ
จะไปเติมอีกดิเนาะปัญหาลังคนแม่
อือ เตือนอันฝากทองแหน่ว่าซั้น
ฝากท่องแน่เป็นแหวนบ่แม่
อืม เป็นแหวนก็เลยบอกว่าทองสมัยเก่าแต่โดนโดนพู้นซื้อแต่โดนโดนแต่ว่าเป็นทองคำ
เป็นทองคำของเก่า
แต่ว่าฝากเงินแหน่ฝากเงินไปซื้อไอ้ซื้อข้าวปลาให้ไก่
ค่ะ
ไก่มันก็เป็นเก้าแล้ว แต่ว่าเราก็ตีบ่เป็นดอกหว่าเนาะเราซื้อแล้วเจ็ดเก้าเนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ๊ยซื้อเบิ่งแล้วล่ะห้าสิบบาทก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ไปเน้นเงินเก่าทั้งทางเลขตัวเก่าบาดมื้อคืน
หมายความว่าเลขตัวเก่าความหมายน่ะเนาะให้เฮาอันยึดตัวเก่าไว้มันสิมาตัวเก่า
อือ เออบาดมื้อคืนเกดอันเพิ่นให้เสี่ยงเกดแปดฝันว่าขึ้นไปไหว้พระบักสูง สูงอยู่ถึงยอดพู้นล่ะ ไปไหว้เทิงเทิงพู้นอย่าบอกเขาน้อยจั่งซี้นะปึกหนาเด้อก็เลยว่าจั่งซี้ตื่นขึ้นมาเนาะปึกเด้เพิ่นบอกจั่งซี้บ่คล่องเด้บาดทีนี้สิไปซื้อแล้วล่ะลอตเตอรี่นะมันที่เจ้าบอก
ค่ะ ฝัน ฝันแบบนี้นี่คือยังบ่ชัดแม่นบ่แม่ฮู้จั่งใด
โอ้ชัดแต่ว่ามันมาแล้วล่ะหกแปดกับหกอัน อันหกแปดกับห้าเก้าบ่เราลงไป
ค่ะ
อันนี้สองตัวแน่นอนเด้
สองตัวที่แม่ให้เมื่อนั้นน่ะคือ
เออ หกแปดเด้เนาะ
เอ่อ หกแปด
กับห้าเก้าหรืออะไร
กับห้าเก้า
อ่าแม่นบ่แม่นอยู่เนาะ
จ้ะ ตัวนี้คือคือเลขอันฝันต่องวดได้เนาะค่ะ
เอออันนี้ต่องวดเด้นี่
ฝันต่องวด
อันเจ็ดแปดกับอันเจ็ดเก้าต่องวดเด้ บัดปลายมาเฮามาลายว่าไปมันบ่ถือเขา
อืม
แม่
ที่
ต้องเอา
ก็เลยบอก
เคยโชคดีมาน่ะ
เขาต้องต่องวดเนาะ
ครับ
แม่ก็เลยว่าสิยึดตัวที่เป็นตองวดนี่ละไว้ก่อน
ต่องวดเด้ข่อยข่อยยืดต่องวด
เพราะว่าคันเฮาไปเอาตัวอื่นมันสิลาย
โอ้ยต่อตัวอื่นมันยังหลายเด้อ
อืมค่ะอ่ะพี่น้องฟังเด้อ
บัดนี้เอาไปเสี่ยงเจ็ดแปดมันก็ขึ้นไปเทิงๆพุ่นมันบ่ถือเขาว่าเนาะ
จังได้ก็คือต้องจับจุดตัวเก่าไว้ก่อนเนาะแม่เนาะ
จับสองตัวนี่ล่ะเฮา
ค่ะ
ตักอันจับหกแปดกับหาเก้าสองตัวซื้ออันก่อนก็สิไปซื้อลอตเตอรี่อยู่ท่านได้มีรถเข้าไป
แม่ก็จะไปจับลอตเตอรี่ไว้คือตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
เออลอตเตอรี่ตัวนี้
จับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้พี่น้องได้ยินกะกันผู้ใดมักชอบกะ
อืม
พิจารณานำคุณแม่ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะอ่ะเป็นตัวเลขที่แบบว่า อันนี้มันฝันต่องวดเนาะแม่เนาะ
เอางวดคิวตลอดเด้
แม่ฝันว่าจะได้ก่อย้ำให้ FC ฟังไหมเนี่ยผู้มาใหม่
ฝันว่าไอ้อันที่เขาเจ้าอันผู้เฒ่าแหมมันเขาโซกันเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเลขคือว่าเลขออกแล้วอยากได้อีกนะเขาเจ้าได้จับเลี้ยงกัน
ค่ะ ค่ะ
โซกันขึ้นนะหกแปดแล้วก็หาเก้าหรือหกเก้านี่ล่ะยายลืมอะไรอยู่หันเพิ่นเขียน
เดี๋ยวมาเบิ่งกันดูอีกที่หนึ่ง
เอาสามคู่นี่ก็พอแล้วล่ะแต่ว่าเกตแปดเสียงมันขึ้นไปทั้งยอดพุ่น
มาเป็นเก้าสามสามเก้ากับหกแปดแปดหกครับ อีกต้นหนึ่งเพิ่มเติมคู่ได้ก็แม่
เออ
เพิ่มตัวใดก็แม่หาเก้าบ่
เพราะว่ามันหาเก้าน่ะ
แสดงว่าหาเก้า
อืมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม
แต่
บ่
เขียนใหม่
เจ้าเขียนอยู่หม้องไหน
บ่เขียนใส่นี่เลยเอา
เก้าสามมีบ่
เขียนใส่นี่
มีอยู่ครับ
เออ นั่นน่ะ
เขียนใส่นี่เลยหาเก้าอืมนี่ละ
อันน่ะ เก้าสามกับหกแปด
เออเขียนใส่นี่ไปเลย
หกแปดเก้าสามสามเก้า
ยึดตัวนี้เนาะแม่เนาะ
ฮะ
บ่เปลี่ยนแปลงเนาะตัวนี้เนาะ
บ่บ่ข่อยบ่เปลี่ยนเด้แต่ว่าข่อยสิบ่เปลี่ยน
ครับ
<laughs> แต่ว่าข่อยสิฝันว่าได้ขึ้นสูงน่ะคือดีแล้วนี่เนาะ
ถ้า อ่ะ
ครับ
อืม
เอายึดฝันต่องวดไว้เนาะแม่
ถ้าเปลี่ยน
เอายืดนี่ล่ะเอายืดตัวนี้เด้อบอกเขาเจ้าซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยมันมันสิหมดเนาะ
บอกให้ซื้อลอตเตอรี่ไปเลยตัวนี้ มันสิเบิด
อีหลีไปถามแล้วว่าบ่มีหมดแล้วว่า
ลอตเตอรี่สิมาและเด้อ
มื้ออื่น
บ่แม่น
เอาสามชุดนี่เนาะแม่เนาะ
ห้าสามชุดนี่แหละชุดแรกนั่นล่ะห้าก้อนก็ชุดแรกเลยเด้นี่ต้องงวดได้เกตเก้านี่
ได้จากฝัน
ได้ทั้งสองเลย
ได้จากฝันเนาะค่ะ
ได้จากฝันทั้งคันแม่นข่อย
แรกแม่บ่ได้ลง
แม่ก็กำลังดวงขึ้นเพราะว่าแม่เพิ่นได้ทำบุญใหญ่
อืม
ดวงกำลังขึ้น เอ่อจะงวดแล้วก็แม่
หางวดแล้วเด่น
ห้างวดติด
อืมหางวดติดแล้ว
นะคะ
งวดวันที่สองพฤษภาเนี่ยจะเป็นงวดที่หกแม่นบ่แม่
แต่ว่าสิเอา แต่ว่าสิเอาหมดปี
อืม
หมายความว่าปีนี้แม่สิถึงหมดปีบ่
สิเอาสิเอาหมดปีคือว่าสิเอาหมดปีที่ขอเพิ่น
เพิ่นมาบอกบ่แม่
ขอเพิ่น
ขอเพิ่นขอพุ่มเฮานี่บ่ค่ะ
อืม ขอ ขอเทพ
อืมขอเทพ แม่คือเป็นไอ้ถ้าถามว่าก็คือเป็น เป็นร่างเทพแม่นบ่แม่ถ้าใครอยากดูดวงหรืออีหยังก็คือดูได้นะคะ คุณแม่เพิ่นดูดวงนำ
อืมปีนี้เสียวทั้งปีแม่ว่า
เอาทั้งปีก็หันอันอยากได้ก็ซื้อนำกัน
แม่น
อืม
จะเอาทั้งปี ถ้าอยากมีโชคก็
ห้าเก้าเก้าห้า
ผู้ใดได้ได้โชคกะ
ตามตัวเลขแม่ได้เลยนะคะ
เอาน้ำแม่ได้
ห้าเก้าสามเก้าแล้วก็หกแปดอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ
นี่แหละไม่แค่นี้แหละสิบ่เปลียงเงินดอก
แบบ ครับบหลายจุดนะแม่เนาะมันเป็นตัวเลขความฝันนะครับ
บ่บ่ค่ะ
มันตองวดแม่นบ่แม่
มันต้องงวดยายก็มาอยู่ว่านยายว่าเอาได้ตัวใด
ค่ะ
เอายายก็บอกเพิ่นอยู่
จ้ะ
บอกหกแปดเพิ่นตัวเดียว
อืม
อืมแต่ตัวแม่มากพิเศษนี่ในสามคูที่แม่ให้มาแม่มากตัวใดจ้ะ
หกแปดกับไอ้เก้าสาม
หกแปด
เก้าสามสามเก้า
ค่ะ
เก้าสาม
เนาะแม่เนาะ
เอออันนั้นร่องเลขร่องค่ะมันเขาเลขร่องเลขหยังแต่ว่าข่อยเน้นตัวนี้ล่ะ เน้นหกแปดกับอันสามเก้า
จ้ะ
เน้นหกแปดกับสามเก้านะแม่เนาะ
เก้าสาม
สามเก้าเก้าสามกับน้ำหกแปดแปดหก
เอาเก้าสามตรงๆนี่แหละ
หกโตตรงมันเก้าสาม
ค่ะ
เก้าสามกับหกแปด
อืมค่ะ
โปรดขายตัวเพิ่นบอกให้โปรดขายคนมันสิหมด
แต่ว่าแม่นี่ในส่วนตัวของแม่แม่คิดว่างวดนี้นี่ เป็นจั่งใดมั่นใจบ่
เพราะว่ามั่นใจเด้มั่นใจแต่เริ่มต้นคือว่าคันเลขออกแล้วเพิ่นก็ยังจะมาบอกต่อจั่งซี้นะเฮาคือว่าเฮาก็บ่เป็นคนเล่นเลขคักเดะอือคันข้อยเล่น
แต่ว่าในหน้าที่ของแม่คล้ายๆกับว่าถ้าแม่นว่าไอ้ส่วนมากนี่เพิ่นสิมาบอกไอ้ต่องวดเลยบ่คือจั่งใด
ต่องวดค่ะต่องวด
ค่ะ
ต่องวดคันเฮาบอกอัน
ต่องวดนี่มันจะแม่นจะคิวอะค่ะแม่
ต่องวดก็คิวเด้คันคันสิมางวดอัน
หลังๆฮะ
ใกล้สิออกนี่โอ๊ยเสียเงินถิ้ม
บอก
อืมเฮ็ดมาแล้วเบิ่งแล้ว
โอ
ลัทธิแม่ต้อง
้
ลัทธิเบิ่งแล้ว
ต้องเอาโตที่เพิ่นให้ต่องวด
ต่องวด
แสดงว่าถึงสิให้ข้างหลังมากก็คือบ่เอา
อันนี้ อันนี้ อัน อันนี้เขาเจ้าโซกันเด้นี่
ฮะ
หืม
อันเขาเจ้าโซกันผีน่ะยันยันคือว่าบ่มีหน้าเฮาเด้บ่บ่ให้จักหน้าเด้
ผีโซกัน ผีโซกัน
เออ เขาเจ้าสิโซกันมา
เพิ่นว่าจั่งใดแม่
จับเลขเรียงใส่กันผู้เฒ่าน่ะเอ้าอย่ามาบอกนะผีหัวร้อนว่าซั่นข้อยว่า
ค่ะ ค่ะ
ข้อยก็ว่าอยู่แต่ว่ามัน มันก็เคยได้นำเพิ่นเนาะแต่ว่าทางใจเฮาฮ้ายเพิ่นเฮาบ่ได้ฮ้ายออกปากดอก
ค่ะ
อืมลัทธิเฮาว่าเอาคือมาบอกต่องวดเลขออกมื้อวานนี้ข้อยว่าจั่งซั้น
ค่ะ
เป็นเสียงผู้เฒ่าโซกันมาที่แม่
แม่ผู้เฒ่าเขาเรียงเลขกัน เขาสิซื้อเลขอีกเขาบอกเลขกัน
อืม
เขาบอกเลขกันมา
ต่อเลย ต่องวดเลย
ต่องวดเลย
คืนวันที่สิบหกเลยบ่แม่
จ้า
อืม